สวัสดีครับ มาแล้วครับ วันนี้เลิฟออกงาน สิไปกินเลี้ยงครับ สิไปกินเลี้ยง บ่ได้ใส่ชุดรอดอกครับ ใส่แยงไปห่อเลยแม่นบ่ครับ
ครับผม ใส่แยงไปห่อเลยครับผม เลิฟสายห่ออยู่แล้วครับผม
ห่อคือแม่บ่
ครับ ห่อคือแม่ไทย
โอ้ย ขาคือยาวใส่ก็ย่างว่าทันลูก ถ่ายได้แตะดากนี่ละ ถ่ายเอาแตะดากกับพ่อ ว่าเขาคือหิวข้าว
เดี๋ยวที่หิวข้าวก่อนกับผัก
จังว่าเขาสิไปหาเบิ่งงานเจ้าภาพมันมีแนวกินบ่ อุ้ย บ่แม่นเขามาหมดแล้วติ
บ่ เขาย่อยมาเรื่อยๆ แต่อู้นี่ก็เริ่มออกไปจากกันนี่เราจัดโต๊ะเขา เราจัดโต๊ะเรื่องงานนะ
โอ้ เพิ่นให้เก่งว่ามาซอยจัดโต๊ะเบิ่งลูกทาง ว่าสิพอได้หม่องใดว่า ไปเข้าสังคมเบิ่งเลิฟ โอ้ มาหลายแล้วตัวผุด มีแต่ชุดรอๆ เลย พี่เลิฟบ่มีชุดรอหรอกครับ ชุดน้อยหมด <laughs> ชุดน้อยหมด ออกเด้อขาสั่น ขายาวมาแล้ว หลบเด้อขาสั่น บ่มีชุดล่ามนำเขาเนาะ
มาห่อโดยเฉพาะ
พี่เลิฟบอกว่าอันผมมันสายห่อครับ ผมบ่มีชุดรอนะครับ ชุดผมยาวอันสั้นหมดแล้ว นี่เด้ เขียนให้นำแน่ก็ได้ตัว ผู้เพิ่นมีศิลป์เนาะ ศิลปะ อันนี้ศิลป์หยัง
แต๋วติ พี่เลิฟสิเป็นแต๋วติก็เขียนคิ้ว
อ่ะ พี่เลิฟนี่มีแต่แอว นะโม นะโม อย่าหันมาทางนี้ อภัทวีเพิ่นนั่นอย่าหันมาพี้
เพิ่นมามักดอกเดียวกัน มักสาว
อันนั้นเขา โอ้ย โอ้ย พี่เลิฟพ่อกับแม่ก็บ่มีเวลา มีแต่ยากกับยาก ไปกับไปอย่างเดียว ไปแต่นำเส้นทางนี่ล่ะ โอ้ เส้นทางลาดยางนี่ล่ะ โอ้ พี่อรไทย เอ้า พี่อรไทยบ่แม่นเพิ่นได้น้องติ
ได้น้องตัวเนาะ อรไทยเนาะ
เอ้ย เพิ่นได้น้อง เพราะแต่เพิ่นผิวพรรณเต่งตึงห้วย อย่าหันมาแม่อีหล่า
แม่เพิ่งกับมัน โอ้คือมันดีแท้
โอ้มันเป็นน้ำปีติ <laughs> ปีนี้ปีมัน
น้องนี่ซื้อได้ไปยัง เดี๋ยวไปถอดขาน้องเด้อล่ะ
อันนี้
นี่
ถ่ายคลิปบ่ทันได้ไลฟ์สดดอกถ่ายคลิป <laughs> บ่มีคลิปลงก็ถ่ายนะมันคุณยายบัวลอยก็มาโอ้คุณยาย สวัสดีค่ะค่ะเออ
บ้านไกลเนี่ยมาก่อนหมู่เนาะ
วัก วักมือโบก
โอ้ยท่านแต่สิย่างฮอดน้ำมัน100 โลเนาะ
ไปเลย
คุณยายสวย
วัก
โอ้ <laughs> ออกมาตั้งแต่ บ่ออกมาตั้งแต่6 โมงเช้าฮอดพี่ งานนั่น7 โมงพอดี
โม่คือไปยืนเทียบกันอยู่หันอาศัยคือ
ฮะ บ้านไกลแห้ง <laughs> เลิบ เลิบซิมบ่เลิบเดี๋ยวแม่ไปเอาหญ้ามาให้ซิมบอกแล้วก็ไปลักก่อนตัว บอกแล้วก็ไปลักตัว สายลักตัว สายลักเจ้าของบ่อยู่ก็สร้างแล้ว โอ้ สวัสดีน้องใบข้าว
อันนี้มัน
ห่วย
กินมันเลย
อ่ะเขาถือกันตินั่น
ใส่
นั่น
คือกันแล้วอยู่น้ำเผากัน
โอ้ยเขาถือกันติ นี่ติบ่หญิงหลอดนี่มันนี่เบิ้ง
บ่ไปใส่ดอกแต่ไปอันกาแฟ กินกาแฟ
อ๋อพี่ปีกาแฟ
กินกาแฟ
เอ้ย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  ปานอุ้มบุญติ
เอากันบุญ
อุ้มบุญติดอัน มีตังค์บอกแล้วเกาหญ้าไปกินไม่ได้บ่นี่
ไปกินเลย
กินได้บ่นี่กินไม่ได้กะสิ
กินได้เอาไว้กินนะครับ
กินได้บ่ได้กะสิกินวะ บอกแล้วก็ไปก่อน บอกแล้วว่าจะอย่าให้ห่อตัว บอกว่าอย่าให้แม่ใหญ่ไพ่มา งานใดก็อย่าเชิญถ้าเชิญแล้วจังสี่ตัวห่อ
เอา
เอ้า
บ้านก็
กิน
กินไงแล้วกันเนี่ยไม่อยาก
บัวลอยในเจ้า
บัวลอย
เอายาย เอาคุณยาย สาวสวย คุณยาย
สวยบ้านตะกลาง
คนสวยแห่งบ้านตะกลาง
เออ บอกกิน
อายายอายุเท่าไหร่หรอยายบัวลอยนี่54แล้วนะคะ ยังอ้อๆอยู่54เพิ่งวัยกลางคน อันนั้นนะคะก็ ซื้อหยังก็ฮึ มีโชค สีดอมีโชคนะคะ พ่อของใบข้าวนะคะ พ่อของน้องใบข้าว แขกบ่มีเกิบ มาก่อนหมู่ล่ะค่ะมาถึงก่อนหมู่
นี่
นะโมตัสสะ
ครับผม
ข้าแป้งนวลป้อแท้
เด็กมันจะ
ถามว่าจะได้ล่างได้
สองไอ้
เลิบเลิบเลิบเพิ่นมีน้องแล้วเลิบ ยา
ผมนี่แหละจะมีสิ่งน้อยๆที่มา
นี่เห็นบ่ไข่นี่
เขาเรียนว่าจะได้หามโตมันให้เดียวเหรอใช่บ่
อามจะได้ตังหนัง
นั่นล่ะหามเลยซอยกันหามเลย
บ่หมู่เฮาอยู่โฮมปล่อยให้น้องๆก็ไปกินเอง แม่นบ่แม่นก็สิแม่นตัว
ประกันหามผู้ใดหามเขามาห้องกันจะกินผู้ใดหามมาเลยก็ไม่กินผักคน
เออ อันใดบ่กล้าให้กินก็อย่าให้กิน เออ แม่นเป็นหยังมามันยาก อันใดคะลำได้เฮาก็คะลำ
โอ้ยเหยียบหยาบ
โอ้ย บักน้อยๆนี่ บักน้อยๆนี่ บักน้อยๆนี่
เจ็บแล้วยังโอ้ยยังหยาบเลย
โอ้ยฝนลินว่าสิไปถามเขา ก็เลยไม่ไปหรอกค่ะ ฝนลินนอนอยู่เฮียน
ไม่ได้ดำหลายเลยวะ
โอ้ยหมดทะคงแหม มันบ่แม่นว่าอันนี้นะมันเป็นเดิน มันบ่แม่นเป็นห้างมาลงเลงแหม
เป็นงานเลย
เนาะ
ว่าไปตกก็ตายกูแล้ว
ยังฮู้จักเขียนเอาบ่ยายเจกแล้วเลยบ่ฮู้จักเขียนหยัง
ศิลปะดอก เอาหัวออกมาเนาะ
เอาหัวงอกก็บ่มีศิลปะดอก มันคือศิลปะ
หัวออกมาเนาะ
โอ้มายืนเทียบพี่อรไทยนะคะ มายืนเทียบพี่อรไทย โอ้สูงสีซ้ำพี่อรไทยแล้ว แต่ว่าบั้นท้ายบ่หนาซ้ำว่า
โอ้กับเพิ่นนี่น้อง
อันนี้ อันขึ้นละดากคือรีบๆแท้ห่วยบอกแล้วบ่เชื่อตดใส่อีกบ่เชื่อตินะหม้อหุ่นเขาเทียบหุ่นวันนี้เรามาวันเกิดน้องใบข้าวนะคะ แม่ FC เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพายเลิฟด้วยเด้อสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไปหนาก่อนโอ้ยบ่เห็นหนาจักเทียโอ้ยยางพันกล่องเพิ่นขออนุญาตเด้อคนหุ่นสวยจังซี่ล่ะยางพันกล่องเพิ่นผ่านไปผ่านมา
งานหน่อยที่นี่
มันอยากกัน
เออมันก็
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย